สวัสดีครับ เราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะครับ น้ำพริกหนุ่มมีส่วนประกอบก็คือนี่นะครับคือพริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียม น้ำตาล น้ำปลา มะนาว แล้วก็ผักที่ประกอบนะครับ ตอนแรกเราจะเอาพริกหนุ่ม หอมแดง กระเทียม เอาไปย่างให้สุกก่อนนะครับ นี่เราก็กำลังจะย่างพริกหนุ่ม หอมแดงแล้วก็กระเทียมให้สุกนะครับ นี่ก็ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อย ต่อจากนี้เราก็จะรอให้มันเย็นนะครับ แล้วเราก็จะมาแกะนี่นะครับ แล้วก็ปอกเปลือกของพริกหนุ่ม หอมแดงแล้วก็กระเทียมเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาตำกันนะฮะแล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้าไปนะครับ ฮะ แล้วก็ตำเนี่ยนะฮะตอนนี้เราก็ตำจนมันละเอียดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการปรุงรสนะครับ ปรุงรสใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำปลานิดนึง แล้วก็ใส่มะนาวนิดหน่อยนะครับ ให้ได้รสตามใจชอบนะครับ นะครับ ตอนนี้การปรุงรสเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วเรา ปรุงรสเรียบร้อยให้เหมาะกับการกินของอร่อยมากแล้วเราจะจัดใส่จานกันนะครับ ก็แค่ตักเข้าไปในจานนี้นะแค่นี้ฮะ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ